ขออนุญาตเสิร์ฟเอกสารค่ะ
ก้มลงให้อยู่ หัวอยู่ซื่อ เข็มขัดเด้อนะ ครูจะจับเวลา
10 ปีจั่งได้มาเห็นหน้า 20 พรรษาจั่งได้เดินทางร่วม ใจประสงค์ไม้จั่งได้แบกขวานมา ใจประสงค์ปลาจั่งได้แบกแหมาพร้อม ใจประสงค์ส่งกางเกงกะซื้อใส่ ใจประสงค์ต่อตั้งโครงงานนี้จั่งได้โค้งต่าวมา พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านหนองกุงโนนทัน
ศูนย์พัฒนาเครือข่ายการศึกษาที่ 11 คึมชาติดอนดั่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์เรื่อง รูปเรขาคณิต
คือบ่
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์เรื่อง
รูปเรขาคณิตคิดจากภูมิปัญญาไทย Trigonometric Picture from Thai Wisdom
ฟังเอาเด้อหมู่เจ้า
แต่เก่าก่อนเพิ่นว่ามา ผ้าขาวม้าอีสานเฮานี้ มีไว้ทุกครัวเรือน บ่ลืมเลือนประโยชน์มากมีหลาย เทิงหญิงชายเพิ่นนำมาประยุกต์ใช้ ขอได้เห็นพ้อสืบทอดกันต่อมา พวกผู้ข้าเล็งเห็นลายผ้านั้น เป็นรูปและลายที่เคยได้ร่ำเรียน เสมอเหมือนรูปเรขาคณิตบ่ผิดเพี้ยน จึงมานำเรียนครูประจำชั้น ผู้นั้นเพิ่นกล่าวขาน เป็นตำนานคนอีสานนำมาประยุกต์ใช้ ในโครงงานนี้ให้ผู้ข้าได้นำเรียน พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ ย
เขาหาขึ้น
โครงงานของพวกเราสำเร็จได้ด้วยดี เพราะได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย มีผู้นำชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน ภูมิปัญญาในชุมชน โรงเรียน และวัดค่ะ ค่ะสำหรับที่มาและความสำคัญ ขอเชิญคุณณัฐพลค่ะ
ขอบคุณครับ ครับสำหรับที่มาและความสำคัญของรูปเรขาคณิตที่มีอยู่ในลายผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้าเป็นผ้าที่คนไทยรู้จักและใช้เป็นประจำจนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต โดยคนโบราณรู้จักทำและรู้จักใช้ ผ้าขาวม้าจึงเป็นศิลปะวัฒนธรรมชิ้นหนึ่งของไทย โดยภูมิปัญญาไทยรู้จักทำขึ้นและรู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์นานแล้ว ในสมัยก่อนคนโบราณไม่ได้คิดถึงรูปเรขาคณิต ถักทอไปตามที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ ซึ่งเมื่อพิจารณาดีๆ แล้วจะเห็นได้ว่า ในลายผ้าขาวม้าจะเป็นตารางรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทุกรูป ลวดลายจะเป็นลวดลายที่สืบทอดต่อๆกันมาเรื่อยๆ โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือเกิดลายใหม่ๆขึ้น เพื่อให้ทันสมัยและสร้างรายได้สำหรับผู้ที่มีความชำนาญ กลุ่มของพวกเราจึงสนใจทำโครงงานนี้ขึ้น และชุมชนของพวกเรามีการผลิตผ้าขาวม้า และใช้ผ้าขาวม้าเป็นประจำ โครงงานคณิตศาสตร์เรื่อง รูปเรขาคณิตคิดจากภูมิปัญญาไทย เป็นการนำความรู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์เรื่อง สี่เหลี่ยมมุมฉากวิถีชีวิตชุมชนนำเป็นการหาความรู้เพิ่มเติมนำเส้นขนานมาออกแบบลวดลายในโครงงานครั้งนี้ด้วย คณะผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงงานคณิตศาสตร์เรื่อง รูปเรขาคณิตคิดจากภูมิปัญญาไทยที่กลุ่มของพวกเราได้จัดทำขึ้น จะเป็นประโยชน์แก่ตนเองและชุมชน ได้รู้จักคิดลายผ้าขาวม้าให้หลากหลายขึ้น และนำไปสร้างรายได้สร้างอาชีพเป็นอย่างดี ครับสำหรับวิธีการดำเนินงานขอเชิญคุณชมพูนุชครับ
ค่ะสำหรับวิธีการดำเนินงานเป็นดังนี้ 1. ทุกคนในกลุ่มศึกษาลายผ้าขาวม้าจากครูผู้ปกครองและ
ครู
ปัญญาท้องถิ่น 2. ออกแบบลายผ้าขาวม้าตนเอง โดยใช้ไม้บรรทัด ไม้ฉากตามลายที่ชื่นชอบ แล้วนำมาออกแบบลายในเครื่องคอมพิวเตอร์ในการสร้างลายค่ะ โดยอาศัยหลักการสี่เหลี่ยมมุมฉากเส้นขนานมุมในการสร้างลาย 3. นำผลงานที่ช่วยกันคิดออกมาได้นำไปเสนอครูที่ปรึกษา และนำข้อเสนอแนะมาปรับปรุงเช่น การตีตารางไม่เท่ากัน 4. นำผลงานที่แก้ไขเสร็จแล้วนำไปเสนอครูอีกครั้งเพื่อจะได้รับความสวยงาม จากนักเรียนจำนวน 50 คน ผู้ปกครองจำนวน 50 คน และภูมิปัญญาท้องถิ่นจำนวน 50 คนค่ะ 5. รวบรวมข้อมูลที่ได้จากการสำรวจนำไปทำเป็นแผนภูมิเพื่อนำเสนอ 6. นำลายผ้าขาวม้าที่ช่วยกันคิดออกมาได้นำไปเสนอครูที่ปรึกษา และจะได้รับความนิยม จากลายผ้าขาวม้าเป็นอันดับหนึ่งต่อไปค่ะ
แผนภูมิค่ะ ชี้แผนภูมิ
ค่ะสำหรับเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับโครงงาน ขอเชิญคุณวรพิชาค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับเนื้อหาคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับโครงงาน 1. สี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากเรียกชนิดคือ 1. รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านทั้งสี่ด้านยาวเท่ากัน
2.
รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านตรงกันข้ามยาวเท่ากัน มุมเกิดจากรังสีสองเส้น ซึ่งมีจุดเริ่มต้นเป็นจุดเดียวกัน ชนิดของมุม มุมแบ่งออกเป็นหลายชนิด ได้ตามขนาดของมุมได้ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. มุมแหลมคือมุมที่มีขนาดเล็กกว่า 90 องศา 2. มุมฉากคือมุมที่มีขนาด 90 องศาพอดี
3.
มุมป้านคือมุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก
4.
มุมตรงคือมุมที่มีขนาดเท่ากับมุมฉากพอดี
5.
มุมกลับคือมุมที่มีขนาดใหญ่กว่า 2 มุมฉาก แต่ไม่ถึง 4 มุมฉากค่ะ เส้นขนานความหมายของเส้นขนาน เส้นขนานหมายถึงเส้นตรงตั้งแต่ 2 เส้นขึ้นไป ซึ่งมีระยะห่างระหว่างเส้นตรงกันข้ามไปตลอด ไม่ว่าจะลากเส้นต่อไปก็ไม่มีโอกาสพบกันได้ค่ะ ค่ะสำหรับปัญหาและอุปสรรคขอเชิญคุณชมพูนุชอีกครั้งค่ะ
ค่ะสำหรับปัญหาและอุปสรรคมีดังนี้ 1. การสร้างลายผ้าขาวม้าจากเครื่องคอมพิวเตอร์ นักเรียนจะต้องมีทักษะในการลากเส้น ซึ่งในบางครั้งนักเรียนจะมักลากเส้นไม่ตรง ลายที่ไม่ได้สวย นักเรียนจำเป็นต้องทำใหม่อีกหลายครั้งค่ะ 2. การสำรวจความต้องการ ผู้ที่ถูกสำรวจความต้องการจะต้องชี้แจงทำให้เห็นผลชัดเจนค่ะ 3. การทอ การทอจะต้องใช้เวลาหลังจากการทำนา และฤดูเก็บเกี่ยวข้าวในการและฤดูเก็บเกี่ยวข้าวจะทำให้เห็นผลช้าค่ะ ค่ะสำหรับประโยชน์ที่ได้รับขอเชิญคุณวรรัชชาค่ะ
ค่ะสำหรับประโยชน์ที่ได้รับ
1
ฝึกทักษะการใช้เรื่องของเส้นตรง ทักษะการวัด
2
ทำความเข้าใจของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมากขึ้น
3
คิดสร้างสรรค์ลายผ้าขาวม้า
4
ฝึกจริงทุกขั้นตอน
5
ได้ใช้ความคิดของตนเองได้อย่างอิสระ สร้างความมั่นใจให้กับตนเอง 6 มีลายผ้าขาวม้าที่หลากหลาย ให้ผู้ปกครองได้ออกมาเป็นผืนผ้าที่สวยงามค่ะ 7 ได้ทำงานร่วมกันอย่างเป็นกลุ่มทำให้เกิดการทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันว่าโครงงานนี้ให้ผู้ขาได้นำเรียน หากมีแนวผิดเพี้ยนประการใด กราบขออภัย ซุมหมู่ท่าน ผู้รู้และผู้ฟัง
ท่าน
ท่านกรรมการและผู้รู้ ซอยหนุนสู้พวกหนูแหน่ กราบให้ซอยปรับแก้ แนะนำได้ตามเห็นควร และท่านผู้ฟังเอ๋ยผู้ฟังเอ๋ยกราบเรียนเชิญค่ะ